สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผมพระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดทั้งวัดช้างให้นะครับแล้วก็ ทั้งวัดทรายขาวนะครับผมก็คลิปนี้จะลง3เหรียญนะครับผม คลิปนี้จะลง3เหรียญนะครับเดี๋ยวก็ดูชมกันก็แล้วกันนะครับผม มี3เหรียญนะครับ อันนี้สำหรับเหรียญแรกนี่ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2536 รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม เป็นหัวโตนะครับหลังพัดยศนะครับ เขาเรียกว่าบล็อกกนกขีดนะครับผมอันนี้ก็ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับจองไว้แล้วนะครับเหรียญนี้ อันนี้จะ รีวิวก่อนเลี่ยมนะครับรีวิวก่อนเลี่ยมนั่นเอง ปี36วัดช้างให้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับรุ่นมงคล5หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับปีพ.ศ. 2541นะครับผม รุ่นมงคล5นะครับ นี่ก็เป็นนะครับพระที่คัดสวยนะครับ ผิวแดงแป๊ดๆ มงคล5เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หลวงพ่อทวด เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ไฟลุกเลยนะครับเหรียญนี้ส้มแป๊ด มงคล5นะครับ รุ่นนี้พระพิธีใหญ่นะครับแล้วก็เกจิ คณาจารย์แดนใต้เนี่ยร่วมปลุกเสกมากมายหลายท่านนะครับ เป็นพระพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ รุ่นมงคล5นะครับผม วัดทรายขาวนะครับ ผิวเดิมๆส้มๆ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ พิมพ์หัวโตเนี่ยด้านหลังจะเป็นอาจารย์ทิมนะครับผม พระครูวิสัยโสพลทิม ส้มปี๊ดเลยนะครับ มงคลห้า นี่เรียกพิมพ์หัวโตนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าเลื่อนนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมรุ่นมงคลห้าเหมือนกันนะครับ รุ่นเดียวกัน ด้านหน้านี่ครับจะเป็นยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาถ้าเป็นพิมพ์หัวโตนี้จะเป็นคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ แต่รุ่นนี้นี่อันนี้มาคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับพิมพ์นี้ มงคลห้า มงคลห้าอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สำหรับพิมพ์หน้าเลื่อนนี้ด้านหลังจะเป็นรูปอาจารย์นองนะครับ นี่ก็คัดแบบผิวไฟส้มๆจมูก ดีที่สุดแล้วนะครับ ส้มแป๊ดส้มแป๊ด มงคลห้านะครับหน้าเลื่อนพิมพ์หน้าเลื่อนด้านหลังจะเป็นอาจารย์นองนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์หัวโตด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิม ชื่อนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ3เหรียญนี้นะครับ แล้วก็นี่อันนี้ <coughs> เตรียมจะไปเลี่ยมทองนะครับ ก็เป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวปี38อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมประกวดมาได้ที่1งานสามพรานนะครับ องค์นี้ชอบมากนะครับ เพราะว่า เลขของพระนั้น เลข95นะครับ ท่านใดมีเลขสวยๆผิวสวยๆส่งมาขายผมได้นะครับมาตีราคามาดูกันนะครับเพื่อโดนกันนะครับผมเพื่อโดน นี่จะไปเลี่ยมทองนะครับพร้อมเลี่ยมเงิน ตัดสินใจแล้วนะครับปีนี้ นี่นะครับ เลื่อนจันนองปี38เดือนที่แล้วก็ไปเลี่ยม2องค์นี้มานะครับ เตารีดเนื้อทองคำกับเตารีดเนื้อนาคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ